เห็นอย่างนี้กลัวไหมครับ
ถ่ายวิดีโอไว้เลย
วัดดวงครับ วัดดวงครับ เชื่อใจช้างได้ไหมครับเนี่ยโอเคผมจะให้สัญญาณตรงนี้ลูกแรกนะครับ สองสามสี่ห้ารวมไหมครับไม่รวมไม่พอไม่พอครับไหนครับคุณพี่ครับขยับช้างมาใกล้เลยครับเพิ่มความชัวร์ครับการพลาดนิดหนึ่ง โอเคครับระยะนี้กำลังพอดีจะได้ไม่แม่ครับตรงเส้นเลยครับ พร้อมไหมครับ พร้อมครับไหนครับพี่พร้อมไหมครับ ขาดลูกดอกอีกแล้วครับอ้าวเสริมด้วยครับลูกดอกแล้วโอ้โห ลูกใหญ่ครับมาเลยไหวไหมครับเนี่ย ขาสั่นเอาเลยครับเป็นเรื่องแล้ว ดูดูก่อนครับใช้ได้ครับตรงนี้ มั่นใจไหมครับ ห้าสิบห้าสิบครับพอไหวไหมครับ วัดดวงเอาเอาอุปกรณ์ safety นะครับหมวกกันน็อกเคสการของเราเอาออกมาเลยครับได้อะไรมาครับเนี่ยกระจับใส่ตรงนี้เหรือไม่ได้ครับเป็นกระจับอะไรครับเนี่ยกระจับตาอ้าวผมนึกว่ากระจับนักมวยถอดออกครับได้ครับ อ้าวเอาผ้าใส่เข้าไปเอาไปกันเลยครับอย่างนี้กระจับตาน่ะ กันแสงเข้าตาครับงบน้อยครับพี่เริ่มขาสั่นอ้าวเลยครับพร้อมเลยครับอ้าวน้องแตงโมก็พร้อมแล้วทีมลูกดอกแล้วชูงวงขึ้นมา นี่แตงกวา อาวินก็พร้อมแล้วชูงวงครับลูกแรกลูกข้างขวาครับนับนะครับหนึ่งสองสามไปครับโอ้ว้าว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 แม่ครับแม่นนะครับแม่ครับ ใจเย็นครับลูกที่สองครับมาแล้วครับหนึ่งสองเก้า ลูกสุดท้ายลูกที่สามลูกข้างล่างครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามเอ้าโอ้โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเย็นครับนะครับผมล้อเล่นครับ ลูกมันตกไปครับเอ้าพร้อมครับหนึ่งสองสามโอ้ยครับ โดนใจพี่แล้ว เปิดตานะครับอ้าวเปิดตาดูก่อนนี่ครับสวยครับ ไหนก่อนครับ แตงโมครับแตงกวาไปเรียบร้อยครับนะครับทางนี้ก่อนครับผมทางนี้ก่อนครับ เอาเลยครับ จับคอถ่ายรูปกันหน่อยครับเอาถ่ายรูปหน่อยครับนะครับมีกล้องครับเอาถ่ายรูปหน่อยครับ มองกล้องครับ แหมดูนิ้วเลยพี่ครับ เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ พูดไม่ออก ข้างล่างอยู่ครบดีนะครับผมโอเคครับเรามีรางวัลมอบให้ครับขอบคุณครับขอเสียงผมให้ทีมเราด้วยนะครับกับน้องแตงโมนะครับโชว์ความด้วยการทีมลูกโป่งทางด้านนี้ครับผม นี่ครับ เอาละครับผู้กีฬาอีกประเภทนะครับหลังจากโชว์กีฬาตื่นเต้นเร้าใจอย่างบาสเกตบอลไปแล้วครับ